สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาไขข้อสงสัยนะครับ ระหว่างผมกับทีมงานนะครับ เป็นหยังคือได้ไปคันเดียวครับช่วงนี้ คือบ่เห็นไปนำรถผู้นั้นผู้นี้นะครับ คือบ่ได้ไปสองคันสามคันคือปีกายปีก่อนนะครับผม ก็สิมาเว้าสู่ฟัง รายละเอียดสู่ฟังนะพี่น้อง มื้อนี้ก็หลังจากเฮ็ดงานแล้วครับ ขอนั่งฝอยจักคลิปนะครับผม เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ ก็พามาไขข้อสงสัยนะพี่น้อง เป็นหยังจังบ่ได้ไป ร่วมงานนำผู้นั้นผู้นี้นะครับ ก็เว้ากันง่ายๆแหละพี่น้อง มัน หลายสิ่งหลายอย่างครับ ทั้งผมช่วงอัดเฟืองแหน่ก็ยากแหน่นะครับ ถึงอีกอย่างหนึ่งมาช่วงนี้ก็งานบ้านเจ้าของก็พอมีได้เฮ็ดแหน่ครับ เฮ็ดผู้เดียวก็เหลือผู้เดียวนะพี่น้อง เฮ็ดหลายคนก็แบ่งหลายครับ บางทีเฮาเอิ้นเขา เขาบ่เอิ้นเฮาจั่งซี้ เฮาก็เสียเปรียบเขาแหน่อยู่ครับผม มีแต่เฮาเอิ้นลางเทื่อก็ได้พี่น้องเอ้ย งานหลายงานน้อย เอิ้นอย่างเดียว พอที่เขาเจ้าจั่งซี้ เขาบ่เอิ้นเฮาคืนนะครับ งานน้อยงานใหญ่บางทีก็บ่บอกเฮาจั่งซี้ มีแต่ซุ่มกับซุ่มนะครับผม มันก็ แนวนี้มันสิบ่ได้ไปนำกันอีกแล้วครับผมว่า เพราะว่าก็ ผมก็คิดเบิ่งนะครับ เฮ็ดผู้เดียวก็เหลือผู้เดียวพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวก็เหลือหลายครับ 40,000 ก็เหลือ 40,000 30,000 ก็เหลือ 30,000 ครับ บ่มีไผมาเว้ามาว่าให้เฮาพร้อมครับ บ่มีกดดัน บ่มีหยังครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ หลายชั่วโมงก็รถเฮาครับผม งานมันสิหลุบสิได้ก็งานเฮาเองครับ บ่มีไผมาเว้าให้เฮาได้ สบายใจครับทั้งสองฝ่ายครับผม นี่ครับคือข้อสงสัยของพี่น้องครับ งานนี่บางทีคันบ่แฟร์ต่อกันมันก็ไปนำกันยากนะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิไปอักกินแต่ผู้เดียวครับ บางที ก็ว่าบ่มีงานครับ แต่ว่า ลางเทื่อก็ไปเห็นนะครับ เห็นนำหลังจั่งซี้ก็ผมก็บ่ว่าดอกครับพี่น้อง ก็งานเขาเนาะครับ แล้วแต่เขาสิเอิ้นไผ คือผมเห็นมาหลายแล้วครับ เห็นมาหลายคันนะครับ ไปนำผม ผมก็ ว่าผมแฟร์นำกันอยู่นะพี่น้องเอ้ย รถที่มาเฮ็ดงานนำก็บ่น้อยคันนะครับ บางเทื่อมีงานใหญ่งานน้อยก็ไปอักกินผู้เดียว มันก็เลยบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย สู้เฮ็ดเอาเองสบายใจครับ เหลือน้อยเหลือหลาย แม่นบ่มีก็จอดครับ สบาย หาเฮ็ดเวียกเจ้าของ มีเฮาก็เฮ็ดไปครับ แม่นเอาบ่ทันเฮาก็บอกเขาเจ้าว่าถ้าซะก่อนนะครับ ถ้าบ่ได้ก็ เฮ็ดเอาตามเฮ็ดได้ครับพี่น้อง ผมก็บ่แม่นว่าเจ้าของเก่งก็จั่งซั้นจั่งซี้แหละครับ ลางเทื่อเป็นรถมาก็ย้อนเพิ่นน่ะนะครับ เก่งมาก็ย้อนเขานำแหน่ครับ เพราะว่าก็ ประสบการณ์ลางคันเขาก็หลายกว่านะครับ ผมก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็เบิ่งเขาเฮ็ดนำแหน่ ก็เฮ็ดไปนำเพิ่นบอกแหน่ครับ ก็จั่งได้มาฮอดซุมื้อนี้แหละครับ วิชาก็ได้ แต่ว่าเว้าถึงเรื่องเงินเรื่องทองก็บ่เข้าไผออกไผเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็จบนี่นะครับ ต่อไปนี้ก็ย้าน ได้เดินสายเดียวอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เอิ้นกันก็บ่เป็นหยังครับ ต่างคนต่างเฮ็ดไผมันนะครับผม มีน้อยมีใหญ่ก็เฮ็ดเอาครับ ไผหลายไผน้อยก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับผม แล้วแต่ดวงไผมัน แล้วแต่งานไผสิดีบ่ดี เฮ็ดดีก็ได้เฮ็ดหลายครับส่วนมาก บ้านไผไฮ่น้อยหลายก็ได้เฮ็ดหลายนำคือกันนะครับ แต่ของผมก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้องก็ค่อยๆเล็มยิบๆจอบๆไปนี่แหละครับ ตามได้เฮ็ดซุมื้อซุเว็น ก็พอแล้วครับ ไปผู้เดียวสบายใจครับ เฮ็ดหยังก็สำบายออกสวยออกเช้าก็บ่มีไผว่าให้ครับเฮ็ดช้าเฮ็ดเร็วก็บ่มีไผว่าให้อีก เฮ็ดไปเรื่อยครับตามมีตามเกิดตามที่เฮ็ดได้นะครับ เก่งบ่เก่งก็เฮาเฮ็ดเองครับเฮ็ดเองจบเองงามบ่งามก็เฮ็ดเองจบเองครับ ตีบ่ตีก็อยู่กับเจ้าของนาพุ่นนะครับพี่น้องเอ้ย เอาหลังจากนี้ไปก็คือสิเดินสายเดียวแหล้วพี่น้อง ไปหลายคันหลายก็ปวดหัวครับ
หมอสอน
เอาพี่น้องก็ตามว่าแหละครับผม ผมก็สิออกมา หากินข้าวกินน้ำกันเนาะครับ คันไผแฟต่อกันก็อยู่กันได้โดนครับพี่น้อง งานม่วนนี้มันก็เป็นคันสิเฮ็ดเป็นแบบทีมงานเนาะมันก็ต้องแฟร์ต่อกันนะครับผม มันว่าต่างคนต่างเหลี่ยมต่างคนต่างอุบอิบใส่กันมันก็ไปกันยากครับพี่น้องเอ้ย ต่อไปนี้ก็ ไผเอิ้นผมก็เอิ้นคืนครับ ไผบ่เอิ้นผมก็บ่เอิ้นคือกันนะครับผมแม่นบ่มีเราก็จอดไว้ครับสบายใจ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ต่อไปนี้คันแม่นเอิ้นก็จั่งสิไปครับมันบ่เอิ้นก็บ่ไปครับ ลางเทื่องานมันก็ตำกันนะพี่น้องก็สิบ่ได้เวลาตรงกันแหน่ลางเทื่อก็ได้แต่ละงานก็บ่คือกันครับ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดต่างคนก็ต่างมีงวดครับผม ไปก็ต้องหาเงินมันบ่มีงวดเราก็หาเงินดีๆแหละครับ แนวซื้อมาหาเงินเนาะครับบ่ได้ซื้อมาจอด เอา หลังจากนี้ก็ตามที่เว้าไปนะครับพี่น้อง ตามที่ถามหาว่าเป็นหยังคือบ่ได้ไปนำผู้นั้นคือบ่ได้ไปนำผู้นี้นะครับ คือเห็นไปไผไปมันจังซี่นะครับ ก็ตามมาแหละครับ ข้างๆก็มีรถแมคโครมาขุดดินพี่น้องที่ S90 ก็มีโอ้ย แน่นอนน้องเพิ่นครับ ขุดหินไปขาย รถไถใหญ่ที่เอ็ดครับ เอ็ดจูคูอยู่ ไปครับพี่น้องไปพบกันใหม่คลิปหน้าพอแล้วครับ สวัสดีครับ